โนโนจะวาดเหมือนครูบาบุญชุ่มไหมนี่ครับ สู้ตายครับ โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ไหว้ครูบาบุญชุ่มครับ ปรับมืออยู่ครับ <laughs> มือด้านนี้ เพราะมือด้านนี้เหมือนพุ่งมาจากจีวรด้านใน โอเคครับ ปรับอยู่ครับ ขอให้ครูบาบุญชุ่มคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดบุคครูบาบุญชุ่มครับ มีเกจิทุกองค์ให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลยนะครับ รักกันมากๆครับ ขอบคุณข่าวเนชั่นทันข่าวเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม หก ปี หกห้า ครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มีโปสการ์ดอันเดียวแล้ว <laughs> เมื่อวานมีเด็กสนใจเรียนก็เลยให้เป็นที่ระลึกกับบ้านหมี่หรือโคกสำโรงไปแผ่นหนึ่งครับโปสการ์ดโปสการ์ดทุ่งทานตะวันเขาจินแหละ อันนี้เหลือหนุมานตรงสวนสัตว์ลพบุรีแล้วรูปปั้นหนุมานตัวใหญ่ เรียนสั่งงานโทรมานะครับขอให้ครูบา ครูบาบุญชุ่มคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ให้ท่านคุ้มครองทุกคนครับ วาดต่อแล้ว <laughs>